ผู้มีบุญทุกคน
คำโบราณเขากล่าวเอาไว้ จะเอาโลกมาทำปากกา จะเอานภามาทำกระดาษ เอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกวาด ยังประกาศพระคุณพ่อแม่ไม่พอเลย ตั้งแต่ลูกเกิดเลยนะ ลูกเกิดมาไม่ว่าจะเป็นข้าวป้อนไม่ว่าจะเป็นน้ำนม ไม่ว่าจะเป็นหยาดเหงื่อแรงงานกว่าจะเลี้ยงโตมา เสื้อผ้าเสื้อผ่อน การเลี้ยงดูข้าวน้ำแม้กระทั่งการศึกษาจนกระทั่งจบการศึกษาแต่งงาน ถึงจะพ้นหัวอกพ่อแม่ ลูกบางคนต้องจดจารึกไว้แล้วโอ้ยเป็นจริงหรือเปล่านะ เอาโลกมาทำปากกาบางคนพ่อแม่บางคนในลูกป่วยลูกเจ็บ เป็นหวัด เอาปากดูดน้ำมูกได้ นอกจากนี้ลูก ต้องอาศัย ไม่ว่าจะเป็นของขลังต่างๆไม่ว่าจะเป็นของต่างๆในแม่เปลี่ยนให้ได้เลย เปลี่ยนให้ได้เลยนะ ไตก็เออแม่ก็ยังเปลี่ยนให้ได้ พ่อก็ยังเปลี่ยนให้ได้ถ้าลูกเจ็บลูกป่วย เพราะฉะนั้น พระคุณของแม่ยิ่งใหญ่ไพศาลพระคุณของ พ่อก็เลิศล่าสุธาทานเลย ทุกอย่างถือว่าสุดยอด เป็นที่มาของเจ้าภาพในวันนี้ นั่นก็คือว่า บุตร ธิดา ของคุณแม่วิทยาการจนะโหติก็ดี คุณพ่อบางศรีคำไทยก็ดี โดยเฉพาะคุณ อุลสา โดยเฉพาะคุณอุษา พันตำรวจเอกสุรเดช แจ้งสุวรรณก็ดี นอกจากนี้แล้ว คุณดวงใจศรีคำไทยและญาติพี่น้องก็ดี คุณแม่วิทยาจากไปแล้วห้าสิบวัน คุณพ่อบาง จากไปแล้วสองปี ระลึกถึง แม่ดูแลทุกอย่าง พ่อดูแลทุกอย่าง เอาใจใส่ทุกอย่าง ลูกอยากได้อะไรหาได้หมด แม่วิทยาก็เฉกเช่นเดียวกัน เลยระลึกถึงเป็นเจ้าภาพ นอกจากนี้แล้ว หลวงพี่ วงสถิต ท่านเกิดวันที่ผ่านไป ร่วมเป็นเจ้าภาพ นั่นก็คือว่าส้มซันควิกด้วย พี่สมสวยกระเช้าถวายพระเถระ ตามโครงการอิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิด คุณแม่วิทยา ชอบทาน ผัดวุ้นเส้น ชอบเป็นชีวิตจิตใจเลย คุณพ่อบางชอบแกงเทโพ วันนี้ลูกจัดสรรให้ นอกจากนี้และ ลูกของคุณแม่วิทยา มีความสามารถเกี่ยวกับเรื่องการทำ ขนมขนมเปียกปูนสด อยากให้คุณแม่ได้ทานหลังสรรอย่างดีถวาย พระเถรานุเถระ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติลโสยะถา อภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวโนสุขังพลัง หากทว่า ดวงวิญญาณของคุณแม่วิทยาก็ดีคุณพ่อบางก็ดี ปรารถนา สิ่งที่ลูกต้องการ สิ่งที่ลูกปรารถนาให้เป็นไป ขอบุญเหล่านั้นจงเป็นสมบัติอันเป็นทิพย์ ให้กับคุณแม่วิทยาการจนะโหติ คุณพ่อบางศรีคำไทย อันหนึ่งเล่า บุญของพระเถระรูปหนึ่งนามว่าพระมหาวงศ์สถิต ได้ถวายส้ม สันคลิกกลม รสชาติดี สุดยอดแก่พระสงฆ์ และเจ้าหน้าที่ภายในวัดไตรมิตรขอหลวงพี่เจริญรุ่งเรืองในพุทธศาสนา ขอให้พี่สมสวยถวายกระเช้า เจ้าพระคุณสมเด็จ ขอให้มีความสุขกายสุขใจ สิทธิมัตถุสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุอิทังพลังเอตสมิงรัตนสมิงสัมปทานเจตโสขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเทอญ